ถ้าพูดถึงทะเลใกล้กรุงเทพ ผมก็นึกออกแต่บางแสนพัทยาแล้วก็ชะอำนะครับ แต่ถ้าเพื่อนชวนมาจันทบุรี ก็ต้องหาทริปกันหน่อยครับ งานนี้
ดูแค่จานก็รู้
ยินดีต้อนรับสู่ Five Club ออกไปเที่ยวบ้างนะครับ สำหรับ อี พี นี้พวกผมและเพื่อนๆจะเดินทางไปจันทบุรีนะครับ ไปดูกันครับผมว่า สามวันสองคืนมันมีอะไรบ้างนะฮะที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวครับผมหลี Five Club Channel นะครับ วันนี้ออกทริปกับเพื่อนๆ The Gang ครับผม By the way ใช่ไหมฮะ แก๊งเขาก็จะไปจันทบุรีนะครับ จะถามเพื่อนดูครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมปูโป้ Channel นะครับ วันนี้ได้กินกาแฟช่วงเช้าครับ รู้สึก
มาสายไหม
โอ๊ยไม่ได้แดกผมหรอกวันนี้
อ๋อ กลุ่มเราคือว่าถ้ามาสายคือเลี้ยงกาแฟทั้งทั้งกลุ่ม
ใช่ครับเลยวันนี้ต้องเสียตังค์เองวันนี้
อ๋อ
เสียใจเสียใจ
เสียใจเลย อันนี้ไม่นอนนะครับ เมื่อคืนไปตีกะหรี่มาครับผม สุดยอดครับ วันนี้เราก็มาเจ็ดคันนะครับ ขาดไปหนึ่งลำครับผม ว่าไปกินปูที่จันทบุรีนะครับ อันนี้แอดมินประจำกลุ่มครับ กลุ่มอะไรนะ by the way ถามนิดนึงครับ คืนแรกไปนอนที่ไหนกันนะ
ปูม้ารีสอร์ท
อ๋อ แล้วคืนที่สองล่ะครับ
ปลายตะวัน
มันเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
ปลายตะวันโฮมสเตย์เป็นบุฟเฟ่ต์เหมา
เหมาเลย อาหารทะเลแล้วก็มีแพเปียกมีอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่เขาพาออกไปดูเหยี่ยวแดงฮะ
ตกคนเท่าไหร่พันเท่าไหร่ฮะ
พันหกร้อยเจ็ดสิบมั้ง
อ๋อ ส่วนตัว
แต่พันหกร้อยเจ็ดสิบได้ราคานี้ต้องห้าคนขึ้นไป
อ๋อ เรามาเจ็ดก็โชคดีไป
ใช่
เข้าเรื่องกันสักนิดนะครับ ผมเดินทางจากจังหวัดนนท์นะครับ เพื่อจะมาปูม้ารีสอร์ท ตรงนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก กิโลนะครับผม ก็ขับรถเออเหอระชายมาเรื่อยๆครับ สี่ห้า ชั่วโมง อยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะครับ แล้วเราก็เลือกเส้นทางรองนะครับ เพราะว่าหลีกเลี่ยงเส้นทางหลักนะครับ ขับง่ายครับ แต่ว่าถนนสวนเลนก็อาจจะไม่มีรถครับ แต่ว่าก็ต้องระวังสักนิดนึงครับผม เข้าชุมชนนะครับ นี่ก็อยู่ตรงที่ตลาดเลยนะฮะ ของเราที่ติดนะฮะ โปรแกรมวันนี้ก็คงจะกินข้าวครับผม แล้วก็ไปคุ้งวิมานครับ แล้วก็หาดเจ้าหลาวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ของวันแรกนะครับผม โอเคครับ ไหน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 ปูม้าเนี่ยสุดท้ายสีเหลือง ผ้าสีส้มปูม้า อันนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โซนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ของเราเป็นโซนดี
โซนดีฝั่งนู้นครับอันนี้โซนซี
อ๋อ นี่ติดทะเลไหมโซนนี้
ครับโซนนี้ติดทะเลครับ
อ๋อ ขับมาเป็นไงครับอากาศ
ขอร้อนดีเหลือเกิน
ดูเสื้อครับ
เหงื่อเต็มไปหมดนะครับ
เสื้อนี้ไม่ถูกอะใช้งานนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้เหงื่อนะไอ้ไม่ได้ฝนตกเหงื่อนั้น
ใช่ ใช้ติดประเภท
อืม คนนี้ครับ คนนี้เวลาเข้ามาเขาชอบแบบ เรียกเด็กมาออฟนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ครับเรามาเที่ยวกับเพื่อนครับ
อ๋อ รักครอบครัว
ที่สุดครับผมรักครอบครัวมากใครๆก็รู้
สุดยอดครับผม สุดยอดจริงๆ รถเขาวันนี้เขาแต่งเต็มนะครับ
ไม่ไม่ถามเรื่องอื่นบ้างครับถามแต่เรื่องผู้หญิง
ก็มีเรื่องเรื่องเดียวครับคุณนะ แล้วผมก็ถึงแล้วนะครับ ปูม้ารีสอร์ทครับผม เราจองไปสองห้องนะครับ ห้องละพันหนึ่งครับ นอนได้สี่คน แต่ว่ามาเจ็ด ต้อง
ต้องหาเพื่อนคนหนึ่ง
หาคนนอนด้วยคนหนึ่ง เดี๋ยวพาดวงครับผม นี่ครับห้อง
ออกมาซอยตรงข้ามเยื้องซ้ายมือ
เฮ้ย โอเคนะ พันเดียวเอง ติดกับตลาดด้วย
ฝั่งมึงมองมึงมองไปทางซ้ายฝั่งตรงข้ามมึงเยื้องฝั่งฝั่งซ้าย
ก็โอเคครับ พันเดียว หารกันคนละสองร้อยกว่าบาทเอง
มึงมองมึงมองซ้ายมือฝั่งตรงข้ามมึงเยื้องอ่ะมึงเห็น
ถือว่าถูกนะ พูดบลูทูธอยู่
ติดกับร้านขายอาหารทะเลเลย
ฝั่งตรงข้ามเลยอ่ะมีซอยอยู่
ช่วงนี้ฝนไม่ตก ร้อนตับแต่ครับผม ขอตัวพักผ่อนกันนะฮะ ร้อนมากๆเลยฮะ นอนตากแอร์แป๊บ นี่ครับ อยู่บ้านไม่ค่อยได้ล้าง มาที่นี่ขยันขยัน รองเท้ากับสีรถนี่เข้ากันชิบเป่งเลย เข้ายังไง หาตัวยังไง อืม รับงานอ่ะ
เรามาเที่ยวกับเพื่อนฝูงมาหาตรงหาตัวหรือ
อืม
อะไรจะล้างเนี่ยน้ำไหนวะ
อันนี้เราก็ออกไปหาอะไรทานนะครับ
อะไรทานด้วย
ตรงนี้ใกล้ๆกับ
นี่แต่ยากปะ
ตลาดแล้วก็ร้านอาหารใกล้ๆนะฮะ
ที่ถามแดกอะไรอยู่ตอนนี้บอกหาอะไรทาน
ล้างตรงนี้ได้วะ
อยากกินกะเพราครับผม
ไปหมดโต๊ะเดี๋ยวมันไหลเข้านู่น
อ่าตกลง
วิ่งมันลงไปนี่
กล้องกล้องใช้ไม่ได้
เออไอโฟนอัพแล้วกล้องใช้ไม่ได้เฉย อันนี้ลุงนะครับ พาลุงมาเที่ยวนะ เพราะว่าหิมะตกครับผม
อ่าได้แล้ว
นี่ครับ มีสระว่ายน้ำส่วนกลางนี่นะฮะ ศาลานี้เหมาะกับการปาร์ตี้จริงๆเลย ต้องโดนอ่ะวันนี้ร้อนมากๆ
ตอนนี้คงไม่ใช่
เดินมาหน้ารีสอร์ทจะมีอาหารทะเลสดๆนะฮะ โอ้โห น่าโดนมากวันนี้ แต่แป๊บนึงครับผม กินร้านไหนอะ ร้านตรงข้ามไหม มาอยู่เล่นน้ำ วันนี้ว่าจะไป เย็นๆไปคุ้งวิมานกันนะครับ อาหารทะเลเยอะแถวนี้
โอ้ยขับดูร้านดิตอนนี้ใกล้มือไกลหน่อยนะ
โอ้นี่ตลาดสดนะเนี่ย โอ้น่ากินจัง โอ้ติดภูเขาเลยนะฮะ ของทะเลสดๆเยอะจริง มีปูด้วย
ไอ้เบิร์ดไปไหนละ
ของฝากทะเลสดนะครับ
อ่ะแล้วไม่รอไอ้ลูกเกดเหรอ
ครับผม ปลาลุงซีฟู้ดนะครับ หิวข้าวแล้วครับ ไม่ไหว
ร้อยห้าสิบจ้ะ กะเพราเนื้อไข่ดาวครับ กะเพราเนื้อไข่ดาว
เอาจานเดียวก่อนครับ
กะเพราเนื้อไข่ดาว
กะเพราปลาหมึกจานนี้จะเยียวยาทุกอย่าง สีสันชวนน่ารับประทานครับผม ลุย
คนละร้อยคนละร้อยคนละร้อย หมูเนื้อหมึกย่าง
อันนี้ผมก็ขี้เกียจขับนะครับซ้อนรถเพื่อนมาเดียวครับผมเปลี่ยนน้ำมันด้วยฮะ ระหว่างทางแล้วก็ขึ้นเขานะครับบรรยากาศต้องบอกมากดีมากๆนะครับผมผมนี่ก็ไม่เคยมาเส้นนี้นะครับจริงๆก็แปลกหูแปลกตาเลยครับผมเส้นทะเลนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมาเส้นนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับผมเพราะว่าจักรยานเยอะนะครับคนปั่นจักรยานนี่ตลอดเส้นทางเลยครับผม โอ้ยทะเลเว้ย โคตรสวยเลยว่ะ แล้วเราก็มาถึงเจดีย์กลางน้ำนะครับ เคยมานะครับผม แต่ตอนนี้คนน้อยดีบรรยากาศดีครับ เจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลม เป็นสถานที่ unseen เชียวนะครับของจันทบุรีนะครับผม เนินนางพญานี้ ชาวประมงชาวบ้านครับผมเขานับถือนะครับชอบมาแก้บนแล้วก็มาไหว้สักการะกันนะครับ ชาวประมงละแวกนั้นบนบานศาลกล่าวขอให้ออกเรือได้ปลาเยอะตัวใหญ่และแคล้วคลาดคลื่นลมพายุสารพัดภัยธรรมชาตินะครับ บรรยากาศดีนะเนี่ย ฝนก็จะตกนะครับนี่ประมาณสามโมงกว่าๆนะครับ หาดคุ้งวิมานและบ้านหัวแหลม มีชื่อเสียงที่รู้จักกันดีของชาวจันทร์นะครับก็คือ หาดทรายแดงน้ำทะเลใส ร่มรื่นด้วยทิวมะพร้าวนะครับ แม่ไหว้บนอะไรสักหน่อยอะ
จอ มึงอะ ถ่ายวิดีโอได้แล้วก็หลอกถามมันด้วยถามถามถามเสร็จมึงซูมตีนด้วยหน่อย รองเท้ามันคนละข้าง
จริงเหรอ
เอามึงไม่รู้เหรอ ก็ที่มันลงเมื่อวานไงว่ารองเท้ามันหายไปไหนอะที่มันใส่รองเท้ามันเอารองเท้าคนละข้างมาเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย
เออมึงลองหลอกถามมันแล้วมึงก็ค่อยซูมตีนมันแล้วมึงค่อยถามมันว่าเอ้าทำไมรองเท้าเป็นแบบนี้อะครับ แล้วมันชอบตอบไงมึงอย่าลืมดิเวลามึงถามมันมันชอบตอบ
อืม
มึงก็ถามถามหลอกถามมาแล้วแล้วค่อยๆซูมตีนอ้าวทำไมมันเท้าแบบเนี้ยครับ
โป้ยหมึกช็อตเด้อโป้ย โป้ยหมึกช็อตดิ เป็นไงสวยไหม
ได้อยู่บรรยากาศใช้ได้
อ๋อ
ข้างซ้ายน่าตกปลามากครับ
ได้ขอพรบนอะไรไหม
อ่าไม่ได้ขออะไรเลยครับวันนี้มามาเที่ยวสนุกสนาน
ผมสังเกตทำไมรองเท้าคุณมันเล็กข้างใหญ่ข้างอะ
เนื่องจากข้างบ้านขโมยไปข้างนึง
อ๋อมึงเลยใส่มาคนละข้าง
ใช่ข้างบ้านมาจากจังหวัดด้วยครับ
โอ้สุดยอดจริงๆ ไม่ลองมือช็อตซะหน่อยเหรอ
เหนียวเหนียวนุ่มหนึบครับเคยกินแล้ว
อ่าโอเค ลานกลางเต็นท์นะครับ ว่าจะมาหลายครั้งแล้วเนี่ย อันนี้ก็จุดชมวิวเนินนางพญานะครับผม จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆดีนะ โอ้ช่วงนี้บรรยากาศหน้านี่ก็ดีกันนะเนี่ย ไม่ร้อนเกินไป โอ้สวยเนี่ย แต่มันเหมือนมีเมฆฝนนะครับ อะไรมึง
ทำไมถึงเรียกเนินนางพญาครับ
ผมก็ไม่เข้าใจไงครับผม ไม่รู้ประวัติเลยครับ
เพราะว่าก่อนพญานาคลงจากบกมาตรงทะเลตรงนี้ครับ
<laughs> ไอ้ของมึง
คนเลยเรียกว่าเนินนางพญานาค
อ๋อ ไปเดินชมกันอีกรอบครับผม อยากฟังประวัติไหมเจ๋ง
ไหนอะ
ประวัติประวัติ
เฮ้ยมีคนรู้เรื่องประวัติด้วยเหรอ
เออ
เขาคือใครอ่ะ
ป่วยป่วย อันนี้ก็รองเท้าขาดนะครับ นี่ก็รองเท้าไม่ไม่ตรงกัน
ซื้อใหม่เมื่อกี้นี้แปดสิบบาทครับ
เอา ยังไม่นับเลย
โอ้บรรยากาศดี เนี่ยโค้งเนี่ยสวยสวย ก็ถือว่าคนเยอะนะครับ
มันเอาแจเปล่า เข้ามาอยู่ที่เบอร์ ฮะเนี่ย
ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เหมือนมีคณะทัวร์ ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะฮะ อากาศอบอ้าวมากเลย ไม่ร้อนแต่อบอ้าว อะไรร่วงนะ สำหรับผมแล้วการออกทริปกับเพื่อนๆนี่ถือว่า สนุกมากนะครับ ไม่ว่าจะตรงไหนก็สนุกครับผม ถ้าเรามีเพื่อนที่เคมีตรงกันนี่ผมว่าไปไหนก็ได้นะครับ จุดนี้ก็สวยนะครับ โคตรขาว โอ้ยภาพนี้สวยว่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหาด อะไรก็ไม่รู้ครับ ที่เจริญโดนใจ หาดเจ้าหลาว หรือเปล่า ตรงนี้เหรอครับแอด อันนี้มันดูเหมือนจะเป็นโรงแรมนะ อ๋อขวานี่เหรอ ถ้าพูดถึงจันทบุรีผมแทบนึกไม่ออกเลยครับผมว่าจะมาเที่ยวอะไรบ้างฮะ อันนี้ก็เป็นหาดเจ้าหลาวนะครับ ส่วนตัวนี่ไม่เคยมาสักครั้งเลยครับผม สองข้างทางนี้ก็บรรยากาศดีนะครับเหมาะกับการนั่งกินชมทะเลชิลๆนะครับ ยามเย็นผมก็ มากับเพื่อนๆเนาะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ จริงๆนี่ถือว่าวิวดีมากๆเลยนะช่วงนี้ ลืมบอกไปครับผมผมมาหน้าฝนนะครับ โชคดีฝนไม่ค่อยตกนะครับ เอาผมก็ถึงหาดเจ้าหลาวนะครับ ส่วนตัวไม่เคยมาเลยครับผม
ลงไปเดินไหม
ไป
ไปดิ
รอแล้วรอนะ
มาทั้งทีแล้ว
ยังลงนู้นเฉย
ทำไมทรายมันดูดำดำ
ๆสวย
น้ำแบบไม่มีคลื่นเลย
ถ่ายตอนไหนปุ้ยลง ลงมามีคอนเทนต์
เช่
อือหือ
เหมือนคนแก่เลยเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
นี่ มาที่นี่
เฮ้ยทำไมทรายมันเป็นแบบนี้
มาที่นี่ทำไมนะ
มาที่นี่ต้องกินข้าวคลุกพริกเกลือดิ
อร่อยเหรอ
มันเป็นเหมือนเป็นอาหารประจำถิ่นของที่นี่
อืม จริงอาหารเลยเราต้องกินเยอะก็ได้เพราะพรุ่งนี้ต้องเราต้องไปกินอยู่แล้วไง
อยากกินหมูชั่วโมงไงเข้าใจเปล่าอยากกินเลยอ่ะ
โอ้ยสัตว์ต้องร้อยต้องร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยหมูชะมวง
ใช่ไหมพ่อ
อยากกินวันนี้อ่ะ
กินแล้วไม่สั่งเยอะหมูชั่วโมงเน่าอย่างนี้
อ๋อ
พรุ่งนี้อาจจะไม่กินก็ได้นะพรุ่งนี้อาจจะกินกะเพราหมู
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่
สั่งกะเพรา
สั่งกะเพราไอสัตว์
<laughs> โอ้แสงสวย สงบร่มเย็น ทะเลอุ่นๆ ทะเลอุ่นมากครับ มาหน้าฝน จันทบุรีก็ โอเคครับผม สนุกไปแบบหนึ่งครับ อากาศอบอ้าวครับ ตอนนี้เราก็มาเดินตลาดข้างๆรีสอร์ทนะครับ ของขายเยอะ ไม่พอมาเครื่องมันเช่าแพงว่ะ
อืม
บอย ของไม่แพงนะ ไม่รู้จะกินอะไรเลยฮะ เราก็หาอะไรกินนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้งี้เรามีบุฟเฟ่รออยู่ ข้าวเหนียวมีไหมเนี่ย
ไม่ไงเดี๋ยวผมเอาโซดามาไว้กินขาดผมได้
เล็กวะ กล้วยมีน้อย
ก็จะประมาณนี้นะครับ คืนนี้ทองงามครับผม
ไม่เทหมดก่อนแล้วมันเศษเดี๋ยวเรา
อ่ามาได้เลยพี่หามา